สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องน้องหมวยน้องเหมย พระย่อยนะครับผมวันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จปรกโพธิ์เจ้าคุณธงชัยนะครับ สมเด็จปรกโพธิ์องค์นี้นะครับ ผมได้มีโอกาสนะครับ ได้รับจากมือท่านเจ้าคุณเองนะครับ ได้รับกับมือเองนะครับ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตอนนั้นท่านมาทำบุญสนามนะครับ ของสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสได้ พระองค์นี้มานะครับนะพระองค์นี้นะครับจะเป็นสมเด็จปรกโพธิ์หลังพระสุนทรีวานีนะครับผม พระสมเด็จปรกโพธิ์รุ่นนี้จะมีอยู่สองพิมพ์ คือพระพิมพ์แม่ธรณี หลังแม่ธรณีกับ พระสุนทรีวานีนะครับ สวยนะครับองค์นี้นะครับน่าเก็บน่าใช้นะครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับ เก็บได้เก็บนะครับนะครับ จะให้ดูนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นหลังพระสุนทรีวานีนะครับผม แล้วก็อีกหลังจะเป็น พระแม่ธรณีนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับโอ้โห เยอะนะครับ น่าเก็บน่าใช้นะครับ ดูพิมพ์ดูหน้านะครับ มวลสารต่างๆนะฮะอันนี้ผม ผมเองใช้มาอยู่พักหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ผมไปเรียกมาใช้ นะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกันนะแบ่งกันชมนะครับ มวลสาร นะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ โทรศัพท์ ไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่ นี่ครับมวลสาร นะครับรุ่นนี้เป็น สมเด็จปรกโพธิ์นะครับอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็นนะครับ อยู่ที่ไหนก็ร่มเย็นสำหรับสมเด็จปรกโพธิ์นะครับ อยู่ที่ไหนก็ร่มเย็นนะ นะครับ กล้องมันไม่ค่อยจะโฟกัสเท่าไหร่นะไม่ค่อยจับภาพ นะฮะอันนี้มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ แต่พระอื่นๆผมก็มีเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่ นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับเก่ามากแต่ผมรับประกันว่าพระที่ผมเก็บอยู่นะฮะและที่แบ่งไปนี่เป็นพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยากให้ ทุกคนมัน ลองนะครับลองดูนะถูกอกถูกใจก็ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับผม ยังไงก็ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้ามี อะไรอัปเดตใหม่ๆเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมนะครับ พระรุ่นไหนมาอะไรมาเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมกันนะครับ นะฮะวาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพหรือคลิป อาจจะออกมาไม่ดีติชมกันได้นะครับต้องขอกราบประทานอภัย นะครับสวัสดีครับ